ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Happy Wheels นะครับ มา ด่านอะไรเนี่ยหลามลูกปลา อะไร ไปกันโลด ปึ๊บอ๋อมีน้ำ <laughs> เพิ่งเริ่มเองเอ้ยยังไม่ตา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 ยยังไม่แตกยังไม่แตกยังไม่แตกโอเคโอเค โอเคไปกันไปกันไปกันเอาปล่อยลูกไว้นี่แหละ <laughs> ทิ้งลูกไว้เฮีย เดี๋ยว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  เอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โอ้ต้องเป็น skill แบบสุดๆเลย พ่อพ่อพ่อปั่นหมอบทำไมพ่อ พ่อหมอบแล้วครับตอนนี้ โอเคไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ เฮ้ยแรงเกิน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 เออ พ่อพ่อตายทำไมพ่อ ไปเลยพ่อ เอออย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาโอเคไปผ่านผ่านฉลุยผ่านฉลุย เฮ้ย ไอสัตว์เท่จัดเลย เท่จัดเลย พ่อเป็นสไปเดอร์แมนนะ พ่อกูเป็นสไปเดอร์แมน เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งเดี๋ยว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  เอา อะไรอะไรวะเนี่ยโอ้เชี่ย โอ้ ลูกลอยขึ้นมาข้างบน โอเคเอาใหม่เอาใหม่ โอเคไปเลย ปึ๊บ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าอะไรไว้ตรงไหนควรไปทางไหนนะครับ จะเพิ่งลงมาหน้าไอ้ท่อนท่อนเหล็กอันนี้เออเออแต่ ลูก พ่อทิ้งลูกไว้แล้ว จะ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 มันจะผ่านไงวะ ไปกันโลดปุ๊บ อืออืออือมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยด่านนี้ด่านนี้เจ๋งว่ะเออกระโดด <laughs> เด้งดีเด้งดี เฮ้ยแขนหักเอออ๋อ ลงมาไหนวะเนี่ย ตกแมปไทย โอเค let's go เออ เด้ง สเต็ป สเต็ปมา สเต็ป สเต็ป เออ พ่อ พ่อใส่ได้ ไอ้จะติดเหลืองวะเนี่ย ความรุนแรงไอ้สัตว์ มา ไปกันต่อ Everybody jump Everybody jump พ่อพ่ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพ่อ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 เออ พ่อคอ พ่อคอ มา ไปกันเลยวันนี้เราจะต้องผ่านให้ได้นะลูก โอเคพ่อ ปาบ เอื้อ เฮียเพิ่งเพิ่งพูดไม่ขาดคำเลย เออ แล้วเดี๋ยวเราไปผ่านด่านอื่นกันดีกว่าลูก มาเลย โอ้โห ไอ้ลุงติดเจ็ตเว้ยวันนี้ ลุงติดเจ็ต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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ต้องมีจังหวะต้องมีจังหวะต้องมีจัง จังหวะก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ มารอบสองคราวนี้เราต้องผ่านแน่ๆผมว่ามา ไปเลย อึ๊บ อย่าเพิ่งอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่ง หมุนเป็นหมูปิ้งเลย มารอบนี้รอบนี้เราต้องผ่านครับ เฮ้ยลืมไปมีเจ็ตด้วยนี่หว่า เออตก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 อย่าตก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  ไอ้เหี้ย มีเหวี่ยงด้วย มาวันนี้เราไปส่งข้าวกัน แล้วมันจะไปไงวะเนี่ยตรงเนี้ย อ้าว ให้ข้ามไปเหรอ มากูบินเอาก็ได้ ลุงมีข้อดีคือบินได้นะครับคุณผู้ชมแต่คุมยากนิดนึง เหี้ยคอหักคอหัก ลุงบินได้ เฮียโคตรเท่เลย เอื้อ ไปเรื่อยๆลุงไปเรื่อยๆลุงบินไป ลุงแทบไม่ต้องแตะพื้นเลย เอื้อ ลุงขา ลุงขา ไปดีๆก็ไปนรก ไอสัตว์ทางดีๆมีไม่ไปไม่ไป เอาเอาดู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  เอา มันชนได้ด้วยเหรอ โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย ไปกันเลยลุง บิน มาครั้งนี้เราจะเอาให้ผ่านได้ให้ได้นะครับตอนนี้ อ่าไปเอาดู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  อืม ตกถังขี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบหรือมีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยคนละทีนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะ พยายามอัพคลิปให้ได้เยอะๆนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็จะพยายามนะครับ ขอบคุณครับ